คือตอนนั้นอะไม่รู้เป็นเพราะตัวเองเหนื่อยหรืออะไร
อืม ค่ะ
คือโดนอะไม่เคยเกิดมาเนี่ยไม่เคยโดนผีอำเลย
อืม
มาโดนผีอำตอนที่นอนห้องเนี้ย คือนอนแล้วผีอำอะผีอำแบบ งมมันจะมีเสียงบรรยากาศมาก่อนมันเหมือนอยู่ในภวังค์อะแล้วมันจะเหมือนมันมีเสียงแบบ feel แบบ งงงงงง
เสียงอะไรอ่ะ
ไม่รู้มันเป็นบรรยากาศบรรยากาศเออมันจะบรรยากาศในหัวมาก่อนแล้วมันก็ทำให้เราอะตื่น
เหมือน sound effect
แต่ตื่นอะตื่นไม่ได้
อ่า
ก็เหมือนที่ทุกคนเป็นกันนั่นแหละแล้วพอยื้อสู้กับผีอะก็คือแบบ อู้ตาเนี่ยเขาบอกว่าอย่าลืมถ้าลืมมันจะเห็นผีป่ะ มันตรงหน้าเรา
เออก็เลยไม่ลืม
ก็เลยพยายามผีก็ผีเพราะอยากจะออกจาก moment ที่มันช่างปวดร้าวนี้เหลือเกินอ่ะก็เลยเปิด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 ได้นิดเดียวสองมิลนะมั้งเงี้ยเปิดได้สองมิลปุ๊บมองตู้ผีอยู่ไหน มองปลายเตียงแต่ก็ยังโดนอำอยู่นะผีไม่มีก็ไม่เห็นมีผีนี่หว่าก็เลยยื้อต่อไปไปไปพอหลุด หลุดปุ๊บโอ้ยนี่คือความภาวะความกลัวขนาดนี้เลยเหรอแต่ทำ
อื
อืม
ม
ไงได้ไอ้อ้วนนอนต่อปึ้ง <laughs> แล้วมาอีก พอหลับรอบสองปุ๊บงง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 งไอ้ผีเวนมึงยังจะมาหลอกหลอนกูทำไมกูอ้วนกูเหนื่อย
อืมอืม
โทษนะนี่นอนในศาลไคฟงเหรอทำไมเสียงดัง
คือนอนเนี่ยคือนอน <laughs> นอนนั่นแหละ
ง
นอนในห้อง
ง
ใช่มันงงอยู่พอมันยื้อออกมาได้ใช่ปะ
เออ
ก็เลยทีนี้รอบเนี้ย ฉันไม่แล้วจ้ะ ฉันไม่นอนแล้วจ้ะ
อืม
ฉันก็เลยไปนอนร้านเกม เติมเน็ตสิบบาทก็
อืม ชีวิตผกผัน
เออก็ฉันก็ลงมานอนร้านเกม
ค่ะ
แล้วพอเดินออกนอนร้านร้านเกมใช่ปะตื่นเช้าจะไปมาไปมหาลัย เดินออกมาปุ๊บ พี่ที่ถ่ายเอกสารใต้ตึกอะคือมันเป็นตึกแถวแล้วเราก็ถูกซอยอยู่ข้างบนใช่ปะ
อืม
อืม
ไอพี่ที่เขาทำอาคารพาณิชย์ข้างล่างเนี่ยเขาก็เรียกอย่างงี้พี่ปอง นั่งนั่งนั่ง
อืม
นั่งอะไร จะนอนง่วง พี่บอกว่าช่วงนี้โดนผีอำหรือเปล่าหนูมองหน้าอย่างนี้เลยอะ ข้าเห็นเจ้า เธอเห็นได้ยังไงเธอรู้เธอคือหมอบีเหรอหรืออะไร
เออ
คือแบบทำไมรู้ว่า
เออมันทักทักพอดี
ทักวันนั้นเลยแล้วแบบช่วงนี้โดนผีอำหรือเปล่า
อืม
คือแบบ ทำไมรู้น้ำตานางนางอ้วนไหลเลยคือว่าทำไมเธอรู้ได้ยังไงเขาบอกว่า
อืม
คือเขาอะจะมีวิธีการแบบมาให้คนมาประลำที่แท่นพระพุทธแท่นอะไรของเขาแท่นเทพแท่นอะไรเขาที่อยู่ตรงนั้นแล้วเขาบอกว่า
อ๋อ
คนที่มาทำประลำให้อะเขาบอกว่าเนี่ยช่วยไปเตือนห้องนั้นหน่อยว่าเวลาตากกางเกงในอะอย่าออกมาตรงนี้
อ๋อ
คือว่าเราอะก็ฟีลว่านึกออกไหม
อ่าเราก็
ซักคือเวลาซักอะเราก็ไม่อยากจะไปหยอดตู้เราก็ถอดกางเกงในเราอะวางที่พื้นแล้วเราก็ฟอกแล้วเราก็เอาน้ำล้างตัวเราอะยำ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 ไปด้วยแล้วเราก็บิดแล้วก็ไปตากหน้านั้นเลย
อืม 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 อ่าอ่าอ่า อืม
อื ม
แล้วเขาก็บอกว่า ไม่รู้ว่าเทพไม่ชอบหรือว่าคุณไม่ชอบ <laughs> ไม่รู้ว่าอะไรแล้วมาหลอกเราว่าเหมือนเราอะ หลอกว่าผีอำหรือเปล่าแต่ไม่เคยบอกใครเลยว่าโดนผีอำครั้งแรกในชีวิตแล้วก็มีคนมาทักอันนี้เลย
อ
อืมอืมอืม
ืม
จริงเหรอเทพเขาดุอย่างนั้นเหรอ
เขาอาจจะเห็นแบบว่าหน้าตาค้ำๆนอนไม่หลับไปนอนร้านเกมหรือ
ได้ไหม
อ๋อก็เลยทักว่าเออผีอำหรือเปล่า
เปล่าก็เลยแบบ อ่า
แต่เขาพูดเลยว่าที่เธอโดนผีหนูเขาบอกที่โดนโดนผีอำเพราะว่าคนที่มาทำปลาลำให้ฉันอ่ะเขาบอกมาว่าใครคือเจ้าของห้องนี้
ไม่รู้ว่า
อ๋อ
อืม
และกางเกงในสิ่งเนี้ยเขาไม่ควรเอามาวางไว้ตรงนี้หรืออะไรเขาก็ดุด่าว่าเด็กอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เลย
อืมอืมอืม
อืม
เปลี่ยนไปนอน
หลังจากเปลี่ยนนี่ยังเหมือนเดิมไหมไม่โดนละหรือยัง
อืม
โอ้ก็ไม่โดนนะโอ้ก็
โดนอยู่
อืม
เหมือนแบบมันก็ ไม่ค่อยโดนอ่ะ
อืมอืม
ไม่
อืม
อืม
โดน
ฟังจบแล้วใช่ไหมล่ะเรื่องหลอนเรื่องผีๆจากอังคารคลุมโปงเอ้าฟังจบแล้วก็กดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วย
อังคารคลุมโปง X